การแก้ไขปัญหาของขยะตัวเราเองเนี่ยแก้ไขได้ดีที่สุดกว่าที่รอจากหน่วยงาน
สุขภาพจิตก็ดีขึ้น สุขภาพกายดีขึ้น เพราะว่าเราจัดการสิ่งแวดล้อมให้มันสะอาด ให้มันปราศจากเชื้อโรคได้
ทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกประเทศถ้าทำได้แบบนี้ บ้านเมืองเราจะดูดีแล้วก็สะอาดขึ้น
ประเด็นการจัดการขยะมีอยู่สามส่วนก็คือส่วนของชุมชนที่ทำอยู่แล้วมีใจที่จะทำส่วนที่สองก็คือท้องถิ่นที่มีภารกิจแล้วก็มีกฎหมายที่จะดูแลตรงนี้ส่วนที่สามก็คือมีนักวิจัย นะครับก็คือนักวิชาการนะครับเพื่อจะมาวางแผนและมีการแลกเปลี่ยนกันในอีสานเรานี่มารู้จักกันอยู่หกจังหวัดเริ่มต้นที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์ชัยภูมิจังหวัดสกลนครสารคามก็ล่างสุดก็คืออยู่อุบลราชธานีเราพยายามที่จะรวมเครือข่ายมาแลกเปลี่ยนกันในในส่วนของนวัตกรรมที่ขยะแต่ละประเภทมีการจัดการยังไงบ้าง นะครับเพื่อจะไปใช้ในพื้นที่ของตัวเอง
เราก็มีการ ให้ ความรู้กับครัวเรือน ความรู้ว่าการคัดแยกขยะตอนต้นทางเฮ็ดแบบใด ขยะมีจักประเภท แล้วเราก็สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ให้กับครัวเรือน คือเป็นการนำร่องให้ครัวเรือนในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง
ขวดนี่ก็เฮาก็ไปเก็บมาเฮาก็มาเฮ็ดเป็นรั้วแบบนี้ ไปอ้อมตามต้นไม้เฮาก็ไปกวาดใบไม้ ใส่ให้มันเป็นปุ๋ยขยะอินทรีย์ ให้คนมาเบิ่งงานเขาเจ้าก็สิได้เห็นว่าเฮาเฮ็ด ขวดเฮามีเฮ็ดได้แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดไม้กวาดไม้กวาดจากขวดพลาสติก ของเก่าจากลอตเตอรี่มาทำเป็น ดอกไม้จันทน์เฮ็ดเป็น พวงหรีดเฮาก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นมีหยังเฮาก็คุยกันมันก็เพลิดเพลินไป
เฮาก็มาเกิดมีเป็นเครือข่ายร่วมกันในเรื่องการจัดการขยะเทศบาลนครขอนแก่นก่อตั้งเป็น ชมรมคนขอนแก่นหัวใจไร้มลพิษ แต่ละชุมชนที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกก็ได้สิทธิ์ สิทธิสวัสดิการในเรื่องของ ฌาปนกิจ สำหรับสมาชิกที่ อยู่ในครัวเรือน เสียชีวิตก็สิมีเงินสวัสดิการช่วยเหลือ จากการ ขายขยะร่วมกันกิจกรรมเดือนละครั้งปัจจุบันนี้ก็ หกสิบแปด ชุมชนที่เข้าร่วมกันโดยใช้ กองทุนฌาปนกิจเปลี่ยนขยะเป็นบุญ
ผมเห็นว่าปริมาณขยะในลดลงชัดเจน ชัดเจนมากที่ที่ผมทำที่อุบลนี่ลดลง ถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณขยะที่ที่อยู่ในชุมชนนะครับ ครับในส่วนของภาคีก็มีมากขึ้น แล้วก็เหมือนเราไปกระตุ้น ให้ชุมชนตื่นขึ้นมา บางคนก็ทำมาจนเหนื่อยแต่ว่าไม่มีไม่มีเพื่อน ทำให้ให้เขาลุกขึ้นมาว่าเขามีเพื่อน นะครับเขามีเพื่อนมีคนมาทำงานด้วยนะ เขาไม่ถูกทอดทิ้งนะเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะ ประเด็นขยะมันเป็นประเด็นที่ซีเรียสแล้วก็เกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลายหน่วยงานมาก นะครับหน่วยงานรัฐต้องเข้ามาเพราะว่าชุมชนไม่สามารถจัดการโดยลำพังได้ โดยเฉพาะท้องถิ่นต้องเข้ามาร่วมจัดการ การหนุนเสริมให้เกิดพลังของคนในชุมชนของ ภาคีเครือข่ายให้มาทำงานร่วมกัน มันก็ทำให้ให้งานเรามันมันไปได้ดีมากขึ้น
ปัญหาขยะนี่เป็นภาระที่เราต้องจัดการให้เรียบร้อย เป็นการซอยทั้งชุมชน ซอยทั้งประเทศ ซอยทั้งโลกนั่นล่ะค่ะ